สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีท่านผู้ปกครองและก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูบิ๊กก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ กิจกรรมนี้มีชื่อกิจกรรมว่าการฝึกสมาธิโดยใช้บทแผ่เมตตาแบบพื้นเมืองล้านนานะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำกิจกรรมนะคะ ขอรบกวนท่านผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะ ช่วยกรอกแบบประเมินการสังเกตพฤติกรรมนะคะ โดยมีรายละเอียดดังนี้เลยค่ะ แล้วก็ขอรบกวนท่านผู้ปกครองนะคะ ช่วยถ่ายภาพและคลิปวิดีโอขณะที่เด็กๆทำกิจกรรมนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเลยนะคะ ส่งมาให้คุณครูทางห้องไลน์กลุ่มของเราเลยนะคะ ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาทำท่าประกอบเพลงดั่งดอกไม้บานนะคะ ให้เด็กๆทุกคนนะคะ นั่งขัดสมาธิ เอามือขวาทับมือซ้าย วางไว้บนตัก แล้วก็หลับตานะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำท่าประกอบเพลงดั่งดอกไม้บานไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศอันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศอันบางเบา
ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปฟังบทแผ่เมตตาแบบพื้นเมืองล้านนาของพ่อหนานจำนงกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนะคะ ให้เด็กๆ ทุกคนนะคะ นั่งพับเพียบให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆ พนมมือเป็นรูปดอกบัวตูมเอาไว้ตรงกลางอกเลยนะคะ ค่ะ ขณะที่เด็กๆ ฟังนะคะ เด็กๆ ต้องตั้งใจฟัง ตั้งใจดูนะคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้ว เราไปชมกันเลยค่ะ
สัพเพ อะญาติกา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ ปิสา สัพเพ ยักขา สัพเพ เปตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ นักขัตตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ
ค่ะ หลังจากที่เด็กๆ นะคะ ได้ฟังบทแผ่เมตตาแบบพื้นเมืองล้านนาของพ่อหนานจำนงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้เด็กๆ ฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ สัพเพ อาญาติกา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ ปิสา สัพเพ ยักขา สัพเพ เปตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ นักขัตตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ ค่ะ หลังจากที่เด็กๆ นะคะ ได้ฟังคุณครูอ่านจบไปแล้วนะคะ คราวนี้นะคะ เด็กๆ ลองมาฝึกอ่านออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ สัพเพ อะญาติกา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ ปิสา สัพเพ ยักขา สัพเพ เปตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ นักขัตตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวรอบต่อไปเราอ่านไปพร้อมๆ กันเลยนะคะเด็กๆ สัพเพ อาญาติกา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ ปิสา สัพเพ ยักขา สัพเพ เปตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ นักขัตตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ค่ะ หลังจากที่เด็กๆ นะคะ ได้ฝึกอ่านออกเสียงบทแผ่เมตตา พร้อมกับคุณครูไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปลองฝึกสวดบทแผ่เมตตาไปพร้อมๆ กับพ่อหนานเลยนะคะ และก่อนที่เด็กๆ จะเริ่มสวดบทแผ่เมตตา คุณครูขอให้เด็กๆ นะคะ เตรียมพร้อม โดยการที่เด็กๆ นะคะ นั่งพนมมือ และกล่าวบทสวดไปพร้อมๆ กับพ่อหนานจำนงเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
ตุ สัพเพ aññātikā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ
เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ คะ หลังจากที่เด็กๆ ได้ดู ฟัง และก็อ่านบทแผ่เมตตาแบบพื้นเมืองล้านนาไปแล้ว เด็กๆ รู้สึกอย่างไรบ้างคะ ค่ะ แล้วก็ขอรบกวนท่านผู้ปกครองนะคะ ช่วยกรอกแบบประเมินการสังเกตพฤติกรรมขณะที่เด็กๆ นะคะกำลังนั่งทำกิจกรรมนะคะ แล้วก็ขอรบกวนท่านผู้ปกครองนะคะ ช่วยถ่ายภาพและคลิปวิดีโอขณะที่เด็กๆ นะคะกำลังนั่งทำกิจกรรมตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเลยนะคะ เพื่อที่คุณครูนะคะ จะได้รู้ว่าเด็กๆ ทำถูกหรือเปล่า และเด็กๆ มีความตั้งใจมากน้อยเพียงใดค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ